โรงเรียนวัดโพธิ์ศรีสุขาราม ตั้งอยู่ที่ 83/3 หมู่ 3 บ้านโพเรียว ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 13 ท่าน นำโดยนางสุภัตตา คชสาร ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูจำนวน 9 คน และบุคลากรทางการศึกษาอื่น 3 คน นำเสนอ ผลิตภัณฑ์สเปรย์ดับกลิ่นจากมะกรูดและตะไคร้หอม เนื่องจากที่โรงเรียนของเราได้มีการสำรวจห้องน้ำนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย พบปัญหาก็คือห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นและไม่ค่อยสะอาด ชมรมรักความสะอาดจึงได้คิดและจัดทำสเปรย์ดับกลิ่นจากมะกรูดและตะไคร้หอมขึ้น เพื่อใช้ภายในบริเวณโรงเรียนและห้องน้ำ รวมถึงบริเวณที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ เนื่องจากที่โรงเรียนมีผลผลิตมะกรูดและตะไคร้หอมอยู่จำนวนมาก จึงได้นำมาแปรรูปเป็นสเปรย์ดับกลิ่น เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์ สเปรย์ดับกลิ่นจากมะกรูดและตะไคร้หอมนี้ ใช้ฉีดบริเวณห้องน้ำหรือบริเวณที่มีกลิ่นเหม็นได้ตามต้องการ เนื่องจากตัวสเปรย์มีกลิ่นหอม สดชื่น ปลอดภัยจากสารเคมี และมีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ที่มีส่วนช่วยในการฆ่าเชื้อโรคและป้องกันเชื้อโรคโควิด-19 ได้อีกด้วย คณะผู้จัดทำ โรงเรียนวัดโพธิ์ศรีสุขาราม ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีค่ะ